บายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่รับชมช่องน้องคำเด้อป้าแม่ใหญ่เฮ็ดหยังกินเนาะ
แกงหน่อไม้ สบายดีสบาย
หากเอามาหน้าน้องคำนะพี่น้อง <laughs> ไอคิวบ่สบาย หากเอามาหน้า
เอากับปูนเอามาให้แม่ได้เด้อบ่เลยนะ
อยู่เฮือนผู้แม่
แม่ปูนี่
โอ้ แม่จิ้มเป็นตำข้าวเบื่อ
เที่ยงละบ่
แม่น12อะไร
บ่ายหลังเขา2 โมงแล้ว
โอ้ เลขบ่เลขก็สร้างหัวมันดอก
แม่นข้าวแม่ใหญ่จิ้มปลาแดกเป็นนัวก็มีแต่ว่าน้อยใหญ่
อยากลงไปดึงกล้าอีกเอาน้ำมาให้แม่เลย
ตาบอกกิ้วสองหน่วยยังมาสับตามันหน่อยหนึ่งแม่
โอ้ย ล่า
กับสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยกกมาขี้อับได้นี่ปะลุงกกน้อยหน่า เสื้อผ้าเนย ห้ามไปห้ามมามาลงตารางซะด้วยแม่
มันสิลงมาตลาด
หน่อไม้ยังแม่
หน่อไม้ลาย
โอ้เป็นตาแสบเถอะเด้หน่อไม้ไล่
เอาเลยอมอม แต่แม่คือไอ้บุญเด้อ
หน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย
เจ้าจะทวนเขตได้
ตาแสบปะเนาะ
เด็กก็ใส่ก่อน ไม่เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันมีหัวกันละ ผิดหัวละ
ใส่ไล่กัด หมูเป็นตะกินคือหมู
ปลาแดกมันใส่เนาะ ปลาแดกกุ้งได้ไหมเจ้าใส่นะ
ปะปนกันนั่นแหละ
โอ้
ก็ก่อน
อืมแม่น
เงียบเงียบ
หมูเจ้ากระเบือลงพุกแล้วนะบาดนี้
อืม แม่จืดเอาข้าวเบื่อลง ข้าวเบื่อกับข้าว <laughs> ข้าวเบื่อเคี้ยวค่ะกะลิ
มันจะนั่งเขียว
เอ้าอย่านั่งเคี้ยวปะลุงอย่านั่งเมียจืดในนี่งัวกินเบิดเลย
โอ้ยบ่ได้เห็ดหัวหัว
แม่น อย่านั่งผุ่มอย่านั่งผุ่มเพิ่นเอามาไว้ใส่ แกงหน่อไม้ไหลพี่น้องมากินนำกันเด้อ
เป็นนัวอันนี้
เป็นนัว
จ้องเปียกแม่บ่เอาอันนั้นดอกแม่สิปล่อยอันนี้ลง
อืม อืม
เกี่ยวที่บอกแพ้มันจะเกี่ยว
แกงร้ายกับบ่ปกกะ นั่นน่ะ กินบ่เบิด
แกงถ้วยพอดีสดเนาะแม่แม่เอาใส่น้ำไม่ลายได้ไหมฮะอยากสด
ทำนี่มันพอดีแซ่บ เบิ่งแม่เสียกับปูเน่าใส่กันด้วยร้อย
อืม
กับปูเน่า ใส่โลเนาะ
อืม จังหอมใส่กระปูเหน่าไปนำ
ตูมันเป็นก็ให้มันอยู่นี่ก่อน
แม่น อืม
มันก็ไปล่างพัก
อืม
แม่ก็ล่างมาแต่เฮือนเลยพักอะไรหักล่างอีก
อยากมาแต่เฮือนล่ะบ่
เออหักล่างอีก
อืม อุ้ยอกๆเก็บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกับปูเน่ามันหลดแสบเถอะเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จืดอมนอนไง
อืม แม่นมันหอม ป้า <laughs> อมนอนอยู่นะเพิ่นมากพี่น้องเอ้ย
มันถือกลิ่นจีหอม ถ้ามันเน่า
แม่นก็บ่ได้ว่าอมนอนดอกมันหอม
บ่แม่นว่าอัน ถ้ามันเน่าเฮิงก็บอกไปตากินให้เน่าได้
มื้อเดียวเนาะแม่
มื้อเดียว
แม่
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ไปเฮาไปเบิ่งเด็กๆมีไผแหน่มาพี่น้อง ป้าเธอ
ไปกิน
โอ้สาวเสือแดงมาเอาลูกบ่สาวเสือแดงนี่นะ
แสดงมาดูได้สบายดีพี่น้อง
สาวเสือแดงมาเอาลูก
เคี้ยวฉันก็เลี้ยงว่าทางนี้อีกได้
ปล่อยเพิ่นเด้อ
มันหมักอยู่ก็พอมันเนาะ
แม่น
มันคือบุ้งจากไปได้ไหม
มันมักคนเว้าค่อยๆคันเว้าดุเว้าหยังน่ะบ่มัก
เคี้ยวเอ้ย
เว้าจ้องหน้าจ้องตานี่นี่นางอันนี้ นางคนงามเพิ่น น้องเสือน้อยพี่น้องเอ้ยสนีเพิ่นอุ้มถ่าแม่เพิ่นไปเก็บผัก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เสือน้อยเอ้ยเอานางตักติสนีกับนางหัวเข่า เออจังซั่นแหละอันเถิกนั่นน่ะแหละ
ว้า
บ่มักบ่มัก
สีขาวสีดำสีแดง
เพิ่นบ่มัก เอ้ยจักความแท้เด้เสือน้อยนี่
สีแดง
จึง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 
บ๊ายบายดู บ๊ายบายดู
เสือน้อยบ่มัก
โอ้บางทำเป็นยัง
มันเกิดวันที่20ปลายเกิดที่7
แม่น
ลูกจ้าบ๊ายบายบอกบ๊ายบาย
ขาวขาวนะขาวจนโดน
จ้าความกันเนาะ
น้อยบ่
นี่เนาะ
รุดไอคิวจักหน่อย น้องไอคิวพี่น้องเอ้ย
แม่เพิ่นไปเก็บทางใดบ่เด่น
แม่ให้ได้แล้วแม่เพิ่นไปเก็บกัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาบัดคือบ่บอกตอนเช้าสิเกิดมาเนาะ
เชื่อยิ้วน้องผมจักนี่ เออ
ใช้มากันนะเด้
อ่ะเนยสบายดีปะลุงเนี่ยลูก
โอ้ยกินกับปูเน่า
เนยเอ้ย
โอ้เนยคือลงแล้ว
ต้องหวานพุ้ยค่ะได้จักไข่ละมื้อนี้
สามหาย
กินข้าวบ่
ใหญ่ๆยาว
ป้าไปตีไห่ใหญ่ๆน้องนัด
พี่น้องใหญ่เลยนั่งไปเลยถ่ายได้กัน
อืมแม่น
ตอนแรกรับชีไงแล้วมือเช้าก็ตั้งมือไปตั้ง
ตอนเช้าได้สามหายบ้ากัน
ป้า
ตอนแรกพ่อใหญ่จอยว่าสี่ว่าซั่น เห็นแต่เขียวแท้พี่น้องเลย ก็แล้วหน้า
นี่
ตายผักเลย
แม่น บ่เห็นติ
แต่เขามาดำหน้าเพิ่มได้เล่นไอซี ตัวสีว่าแต่
จักหาคนหาดำนาเพิ่มเลย
ตัวประกอบนะใส่อีนาง
แล้วกินอะไร
โอ้
มากินหน่อย
อาเนยพี่น้อง
อ้าวยุ่ง
มาดิพี่น้อง
ผักแหวนงามเลยเนาะพี่น้องผักแหวนสมางามเท ผักแหวนผักธรรมศาสตร์ได้แม่อยากจินเอามากินแม่คือตัดเอาก็ได้ว่า หักมาแห่งกระหอมแม่ โอ้
แดง
ไหแก้วมังกรพี่น้องเอ้ย ไหโอ่งเพิ่นก็ได้
ให้เจอมัน ให้มันก่อน
ไอ้แก้วมังกรมาเจอเลยยังก็เมื่อน่ะมักมังกรน่ะบ่
ได้ซื้อมาจาก
ลงแน่แล้วคิวมึงเนี่ย
มาได้เศร้า
โอ้ย
โลกมาพอทั่ว
มาพี่
พอทั่ว
ลงแม่แล้ว โอ้ พี่มาสีแดงกันมาพี่
อยากนอนแล้วนอนตื่นแต่หึงแล้ว ก็ยังพอดีเลยกินข้าวลงน้ำหน้าให้มันนอนให้นางเตกล้วย
ต้นก็ได้อันให้
แห้งลงโคกปากเลย ล้นบาทนี่
หอมเด้แกงหน่อไม้หอมเด้
ตะกี้เอาแต่ลูกได้ห้ามปุ๊บตลอด ห้ามปุ๊บตลอดเลยเนาะเฮาก็เมื่อยหากับป้า โอ้ยเป็นหนาเป็นตะกินเลยได้แม่
เขาเวียนมานับเหรอ
สีสันก็ได้ ปลาลุงเอ้ย หมูมักใหญ่หนึ่งเนาะ
มาแล้ว โอ้ยกินหวานน้ำ
แต่แสบเป็นตานัวพี่น้องเอ้ย
อ้วนแท้อ้วนแท้นะ
หนาอันเนยยังเศร้าเหรอ ที่เราก็เหี่ยวเป็นเลือด
แม่น เราเรื่องหวานกันพี่น้องเอ้ย
แหมออก
มันลงมาเถาส่งแล้ววะบ่
มันลงมาตัดเขาส่งเลย
เรือบ่
อ๋อเก่าเรื่องหนัก
บ่าวจ้อยนะเด้อสิเว้าสู่พัง
บ่
ซ้ำไข่เป็ด สิไปปาดบ้านกิ่งแล้วมันความยากว่าสุรมานไปนอนอยู่ดอนแล้วบ่ได้ไปแล้วกลับมามาแล้วป้าคอหวานน้ำปลาไดนี่ให้กินจังว่าไปปลูกข้าวกับมื้อนี่ ไถหน้าไปแล้วซึ้งไถหน้าไปแล้วซึ้งมึงซึ้งยังจ้อย
เจ็บ
เฮาเหี่ยวออกมานั่น เป็นผุ่นออกมามันว่า มันก็บ่ได้ปาดเท้าคู่มือนี่เป็นแทงเป็นแทงเป็นฝุ่นเป็นหมุนหมุนหมุนออกมาคือปูนนี่มัน
มันบริป่าถ้าเป็นมังกรมันบริป่า
มันออกมาน้ำเหี่ยวบ่
อ๋อเนี่ย
คนขาวๆหมุนออกมาคือปูนนี่มันว่า
โอ้ เสียงไอคิวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากออก เพิ่นอยากออก
มีแต่เขาไป มีแต่เขาไปก่อออก
เออ มันเป็นหินนี่คือหินสอเนาะ เห็นห้องเจหนวดน่ะ สนีป่าพาไปตอนนั้น
โอ้ย อันนั้นนี่ อันนั้นนี่ออกมาได้ มันกะแข็งคือหินนี่
หึ
มันกะแข็งคือหิน
แม่น
เห็นบอกโฮงงานเจหนวดน่ะ ออกมาสี่อัน เขาตัดออกมา
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากน้องไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้อง สบายดี
มันอยู่ในโอ่งน้ำ มันในโอ่งน้ำ มันขาดจากโอ่งน้ำ
เออ
มันขาดไปแล้วนะ มัน
มันคือกัน มันกะเกี่ยว